คนที่คุณคิดถึงเขาจะมาง้อหรือไม่ เลือกหนึ่ง สอง หรือสามพิมพ์ใต้โพสต์ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาสำหรับคุณใครที่เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นสายลูกหลานบรมครูองค์ปู่อยากบูชาไพ่ อยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปตั้งจิตนิ่งๆสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาเลยว่า อยู่รอดทรหดเสียสละ การสลาย การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดความทรหดอดทน รวมถึงการเสียสละ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเคยผ่านช่วงยากลำบากมาแล้วเขาต้องเสียสละบางอย่างเพื่อกลับมาหาคุณ ไพ่ขึ้นมาเลยว่านางกวัก การเรียกกลับการดึงดูดความปรารถนาที่จะพบจะเจอกัน คุณยังคงดึงดึงดูดเขาและเขายังมีความปรารถนาที่จะกลับมาหาคุณ ไพ่ขึ้นมาว่าการสูญเสีย การเกิดใหม่ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การสิ้นสุดสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ เป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมาง้อคุณหลังจากที่ได้เรียนรู้จากการสูญเสีย ไพ่ขึ้นมาว่าอดีต เรื่องราวในอดีตและความทรงจำ เขายังนึกถึงอดีตและความทรงจำที่มีร่วมกับตัวคุณ ซึ่งทำให้เขาต้องการกลับมาง้อหรือฟื้นคืนดีกับตัวคุณ ไพ่ขึ้นมาว่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีคุณค่าและมีความสำคัญเขามองเห็นความสำคัญของคุณและต้องการกลับมาทำความสัมพันธ์นี้ให้มีค่าอีกครั้ง พระแม่ลักษมี บ่งบอกถึงความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง ความสุข ความสัมพันธ์ของคุณและเขา มีศักยภาพที่กลับมาเจริญรุ่งเรือง และเต็มไปด้วยความสุข หากเขากลับมาหาคุณ คนที่เลือก หมายเลขสอง ให้ขึ้นมาว่าอายุความเป็นอยู่ ความมั่นคง การใช้ชีวิตประจำวัน ความสำคัญของเวลาที่ผ่านไปและการเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขา การที่เขาจะกลับมาง้อคุณเกิดขึ้นกับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ไพ่ขึ้นมาว่า มารดา การดูแล ความอบอุ่น ความรัก เขายังคงมีความรักและความห่วงใยต่อตัวคุณ เหมือน การดูแล การ ดูแล การคบหา ยังต้องการกลับมาง้อและดูแลคุณ เพราะว่ายังรู้สึกอบอุ่นและผูกพันในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นมาว่ามหาจักรพรรดิ การต่อสู้อย่างหนัก การใช้อำนาจรุนแรง ซึ่งได้มาซึ่งความสำเร็จ การต่อสู้ การเพียรพยายาม เขาต้องต่อสู้และใช้ความพยายามอย่างมากในการกลับมาง้อคุณ เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเขามีความสามารถและมีความตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าเดินหน้า การเคลื่อนไหว การก้าวไปข้างหน้า เขาเองพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้และมาง้อคุณ เขาแสดงให้เห็นความสำคัญของการเดินหน้าต่อและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าโชคดี โชคและความโชคดี ซึ่ง จะนำพาให้เขากลับมาง้อคุณ เขาอาจได้โอกาสที่ดีในการแก้ไขความสัมพันธ์และทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น คนที่เลือกหมายเลขสาม ไพ่ขึ้นมาเลยว่าหัวหน้า ความเป็นผู้นำการตัดสินใจ คนที่คุณคิดถึงมีความเป็นผู้นำ และมั่นใจในตัวเองสูง การตัดสินใจจะมาง้อหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกและการตัดสินใจของเขาเอง ไพ่ขึ้นมาว่าเจ้าที่ การปกป้องและการห่วงใย การที่เขามีความรู้สึกห่วงใยและอยากปกป้องคุณ เขาจะมาง้อคุณขึ้นอยู่กับความรู้สึกห่วงใยและความปรารถนาที่จะดูแลคุณ ไพ่ขึ้นมาว่าดวงตก ช่วงเวลาที่ไม่ดีและมีอุปสรรค การที่เขากำลังเผชิญปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่าง ที่ทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะมาง้อคุณ เขาต้องการเวลาในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อน ตนุตัวตนคนรอบข้าง การที่เขาตัดสินใจพิจารณาตัวเองและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างการตัดสินใจมาง้อคุณขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ให้ขึ้นมาเลยว่าเกินตัวการทำอะไรเกินความสามารถหรือเกินตัว การที่เค้าจะมาง้อคุณอาจจะเป็นเรื่องยากหรือเกินความสามารถของเขา เขารู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่พร้อมที่จะ มาง้อคุณ บูอะไรบูแล้วเฮง สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งสำหรับต้นขนุนหนุนดวงชะตาหนุนดวงหนุนวาสนาหนุนบารมีหนุนคนช่วยเหลือต้นไม้มงคลเขียนอักขระ เรียบร้อยแล้วปลุกเสกเรียบร้อยแล้วทำไมคนเราถึงเอาต้นขนุนทำพิธีงานต่างๆทำไม คนเราถึงเอาต้นขนุนเพื่อหนุนนำและหนุนวาสนาเพราะต้นขนุนนี้เป็นต้นไม้มงคลที่เสริมวาสนาเสริมบารมีสำหรับคนที่ดวงตก สุดๆการเงินไม่ดีการงานไม่ดี อาจารย์เกียรติแนะนำบูชาจากปกติ สี่เก้าเก้า จัดโปรเหลือแค่ สี่สี่เก้า เท่านั้นหนุนความเฮง หนุนวาสนา สำหรับ ผู้ที่บูชา อยากได้รับความสำเร็จอยากได้รับวาสนา ตัวคุณต้องไม่พลาด บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด สำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้ บูชา ลูกจันทร์สวาท เน้นเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงมีน้ำมันจันว่านเขาหลง ดอกมิดูโรยลืมกูไม่ลงยันอักขระณเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณต้องมีของดีติดตัว สี่สี่เก้า กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำหนุนดวงหนุนวาสนาหนุนบารมี ลูกจันทร์สวาท ใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตแนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามันยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาอาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้าหนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมวันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆหกเก้าเก้า สามสิบนาทีดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณวิบากเรื่องอะไรกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวยหนูจะรุ่งหนูจะรอดหรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์รับโชคมีความสำเร็จทุกประการ